เป็นตะกินไทยหอมๆ
ขายจังได
สี่ลูก20
4 ลูก 20
4 ลูก 20เอา 4 ลูกค่ะกล้วยปิ้งโบราณนะคะทุกคน
อ่า
อยากลองกิน
ใครเคยกินบ้างใครเคยกินบ้าง
ใครเคยกินบ้างนี่ย่างร้อนๆเลยนะคะ บนเตาถ่านนะคะ
นี่นะครับกล้วยปิ้งโบราณ ไม่ใส่น้ำตาลเลย
จ้า
กินแบบ
หอมๆอร่อย
กรอบสดๆเลย
อุ้ยแถมให้ด้วยขอบคุณค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ค้าแถมให้ด้วยขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นกล้วยอีหยังจ้ะ
อ๋อ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ามีใครเคยกินบ้างนี่ครับเอามาปิ้งแบบนี้เลย
กล้วยน้ำว้าอ๋อ นี่ได้มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือกล้วยปิ้งโบราณนะคะ นี
มีใครเคยกิน่บ้าง
มีใครเคยกินบ้างคะทุกคน กล้วยปิ้งโบราณไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
เหมาะกับสาย healthy
healthy อย่างเรา
healthy healthy ร้อนๆเลยนะเนี่ยคุณป้าเขาย่างอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยร้อนๆเลยเป็นยังไง <laughs> ฮ้อน
โอ้ หอม อร่อยค่ะ มันหวานเฮ้ยมันหวานจริงๆ
เออ <laughs>
ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเลยก็หวานค่ะ
มันอยู่ที่วิธีเลือกกล้วยไหมครับ
ใช่แล้วก็ต้อง
อ๋อ
เป็นด้วย
อ๋อต้องปิ้งเป็นด้วย
ถ้าปิ้งแบบไฟร้อนข้างในก็ไม่นุ่ม
อ๋อถ้าไฟร้อนเกินก็ไม่ดีถ้าไฟเบาเกินก็ไม่ดีอ๋อต้องแบบอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่การปิ้งด้วย
มันก็จะนุ่ม
มันจะนุ่ม แต่ถ้าไฟแรงเกินมันก็จะร้อนเกินแล้วก็มันแห้งใช่ไหม
มันไหม้
อ๋อมันไหม้มันไหม้
ข้างนอกข้างในไม่
อ๋อโอ้นี่ครับเพิ่งรู้เลยเทคนิค เออ
อร่อยจริง confirm
มาขอลองชิมหน่อยร้อนมาก
อร่อย ร้อน
นี่ โอ้ย <laughs> กล้วยปิ้งโบราณ อืมอร่อยจริงป้า
อร่อยมาก
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่ต้องมีน้ำตาล
ขายมานานหรือยังคะป้า
ตั้งแต่เปิดถนน
โอ้ตั้งแต่เปิดถนนเลย
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ ใครมาที่ตลาดเขมราฐลองมากินได้นะคะกล้วยปิ้งโบราณอร่อยมากค่ะทุกคนนี่ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมไม่ได้ใส่อะไรเลยย่างบนเตาเฉยๆ
เออ อร่อย ขอบคุณครับคุณป้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผมไปเดินดูต่อขอบคุณมากนะครับ